ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ JL Variety นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่เรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับคราวที่แล้วเนี่ยในบทที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการเอาวิดีโอซ้อนวิดีโอว่าทำยังไงนะครับบทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการซูมวิดีโอวิดีโอที่เราเอามาซ้อนเนี่ยเราสามารถทำ animation ซูมขยายย่อยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับก็เริ่มจาก Create New Project เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อวิดีโอว่าซูม ครับ เรื่อง30 frame per second บ้าง เขียนเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิม edit library แล้วก็เลือก local file ก็ยังอยู่ที่ไฟล์เดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์นี้ ไฟล์ตัวเที่ยวสวน จีนลงมาก่อน add video แล้วก็ไฟล์ทำความสะอาดไปข้างบน นะครับอันนี้ปิดเสียง ครับอันนี้ก็ยังอยู่ใน VFX นะครับ Visual Video Effect View นะครับเราคลิกเข้าไปที่แท็บ Video Effect View จะเริ่มที่ปุ่มบวกตรงนี้จะเป็นการ add new effect นะครับพอกดปุ่มบวกมาปุ๊บมันก็จะมีแท็บ Color DVE Text นะครับ อันนี้วันนี้เราจะดูที่ DVE นะครับ DVE ที่เราจะดูก็คือเป็น 2D DVE นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเราจะ add effect 2D DVE อันนี้ 2D DVE เรื่องของทำวิดีโอซ้อนคราวที่แล้วนะครับถ้าจำได้ตรงนี้มันจะมีให้ย่อขยายอยู่ ก็คือที่มุมพอเราชี้ไปที่เอาเมาส์ชี้ที่มุมเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายย่อขยาย ลูกศรเอียงบนล่างนะครับ แล้วเราคลิกล่างมันก็จะปรับ นะครับถ้าสมมติว่าครั้งแรกผมปรับให้มันเล็ก คราวนี้การทำ animation นะครับจะอยู่ที่ตัว enable keyframe ตรงนี้ ก็คือตัวนี้มันจะใช้คู่กับด้านล่าง คือตรงนี้เป็นการกำหนดคู่กับ keyframe ว่าณจุดตำแหน่งนี้เนี่ย keyframe เราจะให้อยู่ไซส์นี้ คราวนี้มันก็ต้องเลื่อนไปว่า keyframe ถัดไป ถ้าตรงนี้ผมไปปรับไซส์ว่าถ้าตำแหน่ง keyframe เนี้ยผมให้อยู่ไซส์นี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้คู่กับ opacity นะครับ opacity ก็คือการทำวิดีโอให้จาง ตำแหน่งแรกเนี่ยผม on ตรงนี้หมายความว่าตำแหน่งแรกผมให้ต้องการให้มันเห็นเต็ม นะครับคราวนี้ถ้าจะตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ผมย่อมาจนจางไม่เห็นเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นพร้อมกับจางลงไปด้วยนะครับ จนสุดท้ายก็จะไม่เห็นเลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คราวนี้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำกับปุ่มอื่นๆด้วยเช่นนะครับ อย่างเช่น position x x อาจจะอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วเราก็ไปกำหนดว่าถ้าณ keyframe ตัวนี้จะไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน มันก็จะเลื่อนภาพของเราออกไป นี่เดี๋ยวเรากลับไปที่เมนู edit ครับพอกลับมาที่หน้า edit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูว่าเหมือนกับที่เรา ในหน้า effect หรือเปล่า เดี๋ยวมาที่เริ่มต้นใหม่ ครับมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆจางหายไป โอเคครับ คราวนี้ถ้าเราจะ export นะครับ เรายังจำได้ไหมครับเรามาคลิกเมาส์ขวาที่หน้าต่างวิดีโอ output เสร็จแล้วเราก็มา export มันก็จะไม่เลือกอันเดียวครับ ก็จะเป็น 30 เฟรม per second size จะเป็น 720p โฟลเดอร์ก็ตามที่เรา set name ก็จะเอาชื่อจาก วิดีโอตรงนี้มาใช้กด start อันนี้เสร็จใช้เวลา1นาที11วินาทีนะครับ โฟลเดอร์ก็โฟลเดอร์นี้ชื่อไฟล์ก็ชื่อไฟล์ตรงนี้มาใช้นะครับเราคลิกเข้าไปดูว่าที่มัน export มา มันได้อย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ได้อย่างที่หวังไว้ คลิกไป ถ้าจำได้นะครับแล้วเราจะออกเราคลิกที่ประตูตรงนี้ประตูออกตรงนี้ นะครับ เราจะกลับมาแก้อีกเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะกลับเข้ามาแก้ให้เรา ครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ